นะครับแมงเมาครับพี่น้องครับเกือบสาธิตมุมครับ
เดี๋ยวผมม
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีสวัสดีครับพี่น้องครับเทเลยเทเลยครับมานะครับเมื่อคืนฝนตกอยู่บ้านเฮาครับ
อ๋อ
ตมอึ้งครับตมอึ้งนี่
บ้างเลย
เฮ้ย
ปลาที่เดียว
เดี๋ยวให้เบิ้งครับพี่น้องครับ
เอาไปใส่เอาไปโตอืม
นี่ครับตมอึ้งครับเออ
นี่ตัวไอ้หนุ่มนี่นะจะไปเจอเรา
นี่ครับอ่ะสาธิต
อืม
ใครบ่จักมึงดู
เดี๋ยว
ให้
ครับสาธิตใต้ต่ำครับพี่น้องครับ
ใจเราพุ่น โอ้ย
เคยไปไต่
เราไปรวนหมดเลย
อึ้งมากครับมาเลยไทยฝนมันตกแห้งนะครับเนาะมุมรถตัวหน้า
เงินเงินเงินฝ่าบ่เหลื่อมเกินฝ่า
เออ
มึง
บ่
เบิ่งใครครับ
เมื่อคำรวจนั่น
เบิ่งใครเบิ่งใคร
โอ้ ยโอ้ยมี
เอา
โอ้ยมีเงินมึงเมา
เอา
ใช่ใช่เบิ่งเบิ่งเกี่ยวเบิ่ง
เอา เมาใจเยอะนี่
เกี่ยวเบิ่งเตะมาได้ใคร
ไอ้มัน
ของแท้เว้ยแมงเมาอ่ะ
เอ๊ะพี่น้อง
เกือบเลย
เกือบมุมครับพี่น้องครับนี่
โอ้ยานดับฟักไปเลย
นี่ครับแมงเมาครับพี่น้องครับ
ใส่หันใส่โซ่ซะก่อนเลยโอ้ย
นะครับแมงเมาครับพี่น้องครับเกือบสาธิตมุมครับ
เดี๋ยวผมม
เกือบมุมแมงเมาตามทีมนะตามทีมทุกคน
นี่
ตามทีมทุกคนตามทีมทุกคนโอ้ยนายชานายจะแบงเลย้
โอ
นี่ห้องแท้ครับมันแมงเมาเกือบสาธิตมุมมานี่พี่น้องเอ้ย
นี่ นี่นี่นะโอเค
นี่ครับของแท้ครับ
มาเสียบมาแต่ไข่
เกือบเป็นเหีดมาแล้วเนาะ
อืม
เกือบเป็นเหีดแมงเมากับเจียเฮียมังกรมาเนี่ยจะไม่เข้าให้มัวมดคำ <laughs> จะมันเว้ยอื้อคอแข็งเลยกู
คือดี
ฮะ
คือดียาขาด
เอาไปเตะที่มันเมา
เออนี่ครับหอนหอนหอนเขาเบาๆไง
แถวอยู่อ่ะสุดยอดว่ะ
ครับ นี่ครับ
เยี่ยมมึงอืม
นี่ได้กินครับได้กินไข่เองนะมามันเกือบกินแมงเมาครับเกือบเปิดหัวแหมเกือบแล้วอันนี้เนาะคนละเบ้ยไข่ครับพี่น้องครับเบิ้งไข่ครับนี่
ทำไม อืม
ให้สา
นี่ไว้อ่ะ
ให้สาธิตก่อนเลยครับไข่มันนี
เอาเขาหรื่อเอา
โอ้ย
อันนี้
ปีเทือครับพี่น้องครับ
ต้นเย็นในตัว
ปีเทือปีเทือครับดึงแล้วอืมนะนี่ครับใส่เจียวพริกผงเขาหน่อยๆเอาไปไปกินก่อนเลย
น่าจะนี้เอาเอาเอา
ท้องให้ก่อนกินชาก็มัวเดี๋ยวเอาห้องทองก่อนห้องทองก่อนห้องทองมาบาบก่อน นี่
น้ำไม่ต้องไม่ต้องเสีย เออผมบอกเอาวอนะ
มาแม่มาแม่ยังตอกมาแม่ยังตอกเอื้อนกินแต่ตีนแล้วไม่กินได้มันคือกินหมูเอื้องนี่จะกินแต่ตีนบ่
อุ้ยบ่กล้ากินสิหรอกครับ
เออว่ามันจะกินตีนแต่มันจะจัดให้
กะสิว่าอันกะสิว่าผมมาแย่งสาธิตกินอีกก็ยากอีกอะ
อ่ากินดอกเบือดอกอึ้งนี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศบ้านเฮานะครับเนาะมาเทือนนี่ครับโอ้อึ้งยางโอ้นี่ใครอะยังตอกอะนี่
มึงเป็นตัวสู้หน้า
อืมอ่านี่
เอาให้ดี
สดเลยสดเลยนี่เบิดโตเลยเบิดโตเลยไหม
บ่
มันยัง
อย่า
ได้บ่ได้
เมาหรอกใครใครใครอย่าไปจักมัน
ไปจักอย่าไปจักยังไงนี่ใครได้นั่นอย่าไม่เมาดิ
โอ้ก็หูอยู่ว่าใคร
มุมมาเลย
เอาแม่
งมดิเหรอ
สาธิตสาธิต
มุมประตูเลย โชว์โชว์โชว์โอ้โหยังตอกโชว์เลย
อืมเออเต็มปากครับ เต็มปากเลย
อ๋อ
มากินไว้ทอดอยู่นี่
สาธิต บ่กินบ่ใครนี่
มากินอยู่เออ
มุมบ่ได้
อย่าเป่า
อย่าเป่าดิเหรอ
ร้อนเส้นร้อน
อ่า
บ่เป็นตะไคร่ออกมาตัวละบู
หมดเลยเลยพวก
เอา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 ถอดคาถาเบิ่งอยู่
ญาติเท่านั้นละ
ยังว่านี่ล่ะที่นี่
เอาถอดคาถาเบิ่งอยู่
เออ
เออ
โอ้เต็มปากเต็มคำครับ
ยังตัวหน่อยกูอึง
เสกดีมันก็เอาเมี่ยงเมาให้มันวะ
ตัวไหนก็รอดไอ้นี่ตัวนี้มูไม่เข้ากันได้นี่หัวใครมันกัน
ถ้าจะว่าจะตัวยังตกกิน
คนมาคนมามาอีกแล้วคนอื่น
ว่าแต่ว่าใครมัน
เดี๋ยว
เรื่องยางมันยังเสียบ
บ่ต้อง
มันจังตุ่มคอย
มาครับพี่น้องครับ มาครับได้ครับนี่
ตัวใจบ่
แต่งน้ำทางเลยก็ไม่พูด
บักท้องไปไต่เลยปะฟ้า ตำบักตัวนี่สุดยอด
เสียไหม
ตากแดดเนี่ยจักแดดหนึ่ง มันจะหอมเนี่ยไข่มันจะหอม
นี่ครับพี่น้องครับ
เป็นไงวันนี้ขายดีไหมกาแฟ
ไข่ครับไข่ไข่ไข่ ได้ครับพี่น้องครับนี่มุมวัดตัวด้วยครับ
โอ้
จังว่าเที่ยวนั่นนะรถต้องขี่รถลงไปเอารถเนาะมาเข้าห้องนะมานี่
อืม
ใครยังเมา
สาธิตมากินน้ำนี่ครับสีแล้วครับเออเปื่อยพอดีครับพี่น้องครับ
แต่กูช่วยถือสองตัวจัง
อ่าเรียบเลยครับ
ตัวนี้ตัวที่สามมั้ง
คลิปนี้ก็หมูยังไงครับพี่น้องครับมากินต้มเบื้องให้เบื้องกันซื้อดอก
กูเนี่ย โทษนี้
อืม
ใครยังเมา
ครบทีมพอดีอืมนะครับสุดท้ายก่อนลาพี่น้องเชื่อว่าจะอยู่ในเต็มปากเต็มคำครับพี่น้องครับแซ่บอืม
แอบไป
เดี๋ยวเวลากินกันครับพี่น้องครับฝนก็จะไหม้กันละเดี๋ยวจะพาไปไต่ก่อนช่วงแห้งกันก็จะพาไปไต่ต่อนะครับเนาะจะถ่ายเบิ้งนะครับ เด้อครับมันตรงแห้งแต่มาขึ้นมาถ่ายครับฟ้ามันเหลื่อมไหลาย อืมนะคลิปนี้ก็อำลาพาจาก
มึงเอาอยู่เหรอ
พี่น้องป่องไปเฮาสุผู้สุคนนะครับ เด้อ
กูเห็นสองตัวมัน
อ่า
ตีไป
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดียังตอกเอ้าข้าตะเบาอยู่หันอยู่นี่เขาล่าล่ะนี่เด้อ
ดีครับ
เออเออนะครับบ่ทันเมาปานไหนครับ
ใส่เป็นตัวนี้
วัน
ยังเป็นผู้เป็นคนอยู่
บายครับ
อ่าอีกจักอีกอีกจักคนหนึงครับ
ลงถีบ
นะครับลงเจียบครับ
คือสิไปคนละเรื่องแหละครับ
เป็นคนละคนไปเลยนะครับเนาะอ่า
เออคนคนคือสิเป็นคนละเรื่องแล้ว
เออโอเคบ๊ายบาย
ครับผมบ๊ายบายครับ
เดี๋ยว
ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับ ขอเป็นฝากติดตามทีมงานผม น้องๆผมทุกคนด้วยครับ สวัสดีครับ